จริงปะเนี่ย
นี้คืออะไรเอานี้หนึ่ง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 แล้วก็หนึ่ง ไม่ได้เป็นกลับครับ
ใครอยู่ลำลูกกาแล้วไม่เคยมาร้านนี้บ้างครับนี่มาครั้งที่2แล้วนะไม่ได้ตั้งใจมากินอะไรหรอกวันนี้ขับผ่านพอดี
อันนี้ครับ อันนี้ใบเหลียงเหรอครับใบเหลียงผัดไข่หนึ่ง
เป็นร้านข้าวแกงที่รู้สึกว่าเมนูอาหารเยอะมากอยู่คลองสองลำลูกกานะครับจริงๆก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนอย่างครั้งที่แล้วที่มามัน 40นะครับแต่รอบนี้เขาขึ้นเป็น
อันนี้ผักใช่ไหมครับ นะครับ แกงเหลือง ยาปูก้อนด้วยเหรอต้มยำกุ้ง
50แล้วเขาบอกว่าถึงราคาจะเพิ่มขึ้นมา10
signature layer พาสต้ามอส ตี้
บาทเนี่ยแต่ก็ให้เยอะกว่าเดิมบุฟเฟ่นะครับตักเท่าไหร่ก็ได้แต่เราก็แบบขอแบบมินิมอลมินิมอลแล้วกันร้านครัวสมุยนะครับอยู่คลองสองลำลูกกาหลายคนเคยมาแล้ว
ผัก ชื่อ
เริ่มต้น50เอาราดสักจานไหมคะให้
อยากฟังเสียงลูกค้าคนอื่นเหมือนกันนะครับว่ามาแล้วเป็นยังไง
อร่อยจริงไหมครับ
อร่อยครับร้อยร้อยร้อย
มากี่ครั้งแล้วครับ
นับไม่ถ้วนครับ ตั้งแต่เปิดร้านมาเป็นลูกค้าประจำ
สั่งไปเยอะมากนะครับจิ้มเอาเลยมีแต่ของที่อยากกินนะครับชอบแกงส้มนะครับแกงเหลืองแกงส้มไม่แน่ใจแล้วก็ใบเหลียงนะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นหอยแครงแกงคั่วพริกอะไรกะทินี่อันนี้
สตรอเบอรี่เอาไปเลย แกงนั่นแหละ
ใครมาลองแล้วเป็นยังไงก็บอกกันหน่อยนะครับส่วนตัวคิดว่าโอเคเลยโดยเฉพาะแกงส้มอันนี้นะครับบรรยากาศที่ร้านเหมือนอเมซอนเหมือนจริงไม่ได้
แต่ไม่ก้อน
เคลมนะส่วนตัวคิดว่าอย่างแต่ก็ดีเหมือนกันครับมีคาเฟ่ด้วยหมดเกลี้ยงข้าวแกงในห้องแอร์มื้อนี้ก็
กัน เลยหมดทุกอย่าง
อ่าโอเคเลย
อร่อยมากครับ